สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ บี บี จะพาทุกคนนะคะ มาดูการซ่อมนะคะ เครื่องซักผ้ารุ่นโตชิบ้ากันนะคะ จากอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ก็จะเป็นอาการที่แบบว่าซักผ้าได้นะคะ แต่ว่าคือไม่ปั่นแห้งอะค่ะ อาการตรงนี้นะคะมีหลายสาเหตุนะคะ อย่างน้อยนะคะ สาเหตุหนึ่งนะคะ ที่เราจะเจอกันบ่อยก็จะเป็น pressure นะคะ pressure ไม่ทำงานนะคะ แต่เมื่อกี้อะค่ะก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ทำการตรวจเช็คแล้วนะคะ เบื้องต้นก็คือ pressure ใช้งานได้ปกตินะคะ คราวนี้นะคะเราก็ไปไล่กันต่อนะคะ แต่ละตำแหน่งนะคะว่าอาจจะเกิดจากตัวไหนนะคะณตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะก็จะเป็น ช่างนะคะได้ดูชุดชุดเกียร์ช่วงล่างนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อเช็คชุดเกียร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ ซ่อมหน้างานไม่เสร็จนะคะ ถ้าซ่อมไม่เสร็จนะคะ ก็ยกกันไปเลยค่ะ เดินทางไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเข็นนะคะ เข็น เข็นเพื่อยกขึ้นรถนะคะ โชคดีมากเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ วันนี้ก็ ช่างของเรานะคะ รู้สึกว่า เส้นทางนะคะในการที่จะโหลดนะคะตัวเครื่องซักผ้านะคะก็ง่ายมากนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้านะคะมีพื้นที่ที่ไม่จำกัดมากจนเกินไปนะคะ ในบางครั้งนะคะ ก็เคยเจอมาแล้วนะคะ เครื่องอยู่ชั้นสี่นะคะ ไม่มีลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำเอากันแบบว่าช่างนี้ก็คือ ไม่อาจจะบรรยายได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาเรียกชุดเกียร์นะคะ ก็ ไปแล้วค่ะ ยกขึ้นรถนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่ร้านแล้วนะคะ ถ่ายไม่ทันนะคะในช่วงที่ช่างเขาถอดนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นในส่วนของอะไหล่แต่ละชิ้นนะคะ เห็นไหมคะถอดเสร็จนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นนะคะ เป็นระดับอาจารย์เหมือนกันนะคะ ก็คืออาจารย์ในเรื่องของน็อตนะคะน็อตนี่ก็คือแบบว่าพรุนมากเลยค่ะ สนิมนี่เกาะติดนะคะน็อตตัวเดิมที่มีนะคะ ก็คือใช้การใช้งานกันไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่เท่านั้นนะคะ นี่คือสภาพตัวถังภายในนะคะ สภาพเครื่องนะคะ ที่ลูกค้าระบุมาก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะคะ อาการนี้โชคดีที่ถอดได้นะคะ เอาค่ะฉีดค่ะคราวนี้ก็คือฉีดฉีดนะคะ ฉีดฉีดขัดขัดนะคะ เมื่อฉีดฉีดขัดขัดไปแล้วนะคะ สนิมบางส่วนนะคะ แล้วก็คราบสกปรกบางส่วนนะคะ มันก็จะหลุดล่อนออกไปนะคะ ลองคิดดูค่ะที่บ้านเราที่ใช้กันนะคะเขาประเมินมาว่าหนึ่งปีนะคะ ล้างหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่เคยล้างนะคะ ก็ดูสภาพกันไปนะคะ มีแถมมาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของนี่ไงคะเครื่องเริ่มสึกหรอนะคะอ่าหลังจากล้างอัดฉีดกันไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ สภาพที่โรงงานเราส่งมานะคะ โรงงานที่เขาผลิตสินค้านะคะ อะไรแต่ละตัวนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คืออ่าบิวนะคะบิวตัวถังให้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าสนิมมันเคลอะแล้วนะคะ ช่างก็ทาสีสนิมเหล็กให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดคลัตช์กันนะคะ อันนี้ก็คือต้องใช้ชุดคลัตช์ตัวใหม่นะคะ เพราะว่าอาจจะมีในบางครั้งนะคะ ชุดคลัตช์ก็คือซ่อมได้ด้วยนะคะ แต่ตัวนี้นะคะก็คือซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือเกินที่จะเยียวยานะคะ เมื่อช่างซ่อมเสร็จนะคะ คราวนี้ก็จะไปสู่กระบวนการของการทดสอบระบบนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเราไม่ถ่ายเก็บไว้นะคะ ในเรื่องของการทดสอบระบบนะคะ ก็ขอนะคะจบนะคะการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ รบกวนนะคะให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะมากดติดตามกันนะคะ กดถูกใจกด subscribe ให้กันนะคะ ที่ YouTube ช่อง BBshop นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ